ตัวแทนน้องใหม่คุณต้องคิดแบบนี้วิธีคิดคุณต้องถูกก่อนคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดนี่เบี้ยวทั้งเสื้อเลยนะความคิดคุณบิดเบี้ยวเลยนะแล้วยิ่งไปเจอคนที่ทำธุรกิจแบบผิดๆอ่ะอีประเภทที่ชูดดาวกรมธรรม์อีประเภทที่ด่าบริษัทอื่นด่าตัวแทนคนอื่นไอ้พวกนี้ toxic พวกนี้ toxic agent หลีกหนีให้หมดหลีกหนีอย่าไปเข้าใกล้มันด่ามันประจานมันมึงทำงี้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อให้วงการมันเจริญเติบโตไอ้เรื่องนี้ปล่อยไม่ได้ถือว่ามีมิจฉาทิฏฐิถือว่ามีความคิดที่ผิดไม่ได้ต้องเดินทางสว่างเท่านั้นเดินทางสว่างองอาจสวยงามขึ้นไปรับรางวัลกูทำถูกต้องกูไม่เคยโกงใครกูไม่เคยด่าให้ร้ายใครกูรับรางวัลกูภูมิใจกูช่วยลูกค้านั่นคือคุณค่าสูงสุดขายประกันน่ะถ้าขายนานพอทำนานพอมีความต่อเนื่องฝึกฝนไม่ยอมแพ้ยังไงก็สำเร็จไอ้ที่ไม่สำเร็จทำงานด้วยอารมณ์ไม่ใช่ทำงานด้วยเหตุผลถูกป่ะเวลาที่เราเอาเป้าหมายไปผูกกับอารมณ์จมทุกทีเอาเป้าหมายไปผูกกับอารมณ์เมื่อไหร่ก็ทำทำเลิกเลิกเดี๋ยวเหนื่อยไม่เอาละรถติดโอ้ยลูกค้างี่เง่าก็ไม่มีวันสำเร็จไงแต่ถ้าเอาเป้าหมายผูกกับวินัยทำอะไรก็สำเร็จจริงไหมวินัยคือการทำสิ่งที่เราต้องทำแม้ในเวลาที่เราไม่อยากทำและในเวลาที่ไม่อยากทำคือเวลาที่ควรต้องทำที่สุดมันคิดย้อนเห็นป่ะเราคิดสวนทางกับคนอื่นๆส่วนใหญ่ของโลกเราถึงเป็นคนพิเศษอยากเป็นคนพิเศษจงสวนทางยอมรับความเจ็บปวดคนอื่นแม่งหลีกหนีความเจ็บปวดเรายอมรับความเจ็บปวดเรายอมเจ็บปวดกับวินัยหรือจะไปเสียใจกับชีวิตที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไงเลือก พี่น้องเลือกด้วย